สวัสดีครับนักวาดการ์ตูนทั้งหลาย นี่ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับคลิปที่แล้วอยากเป็นนักวาดการ์ตูนต้องเริ่มยังไงเราพูดถึงเรื่องโปรแกรมพื้นฐานที่เราต้องใช้เนาะส่วนคลิปเนี้ยเราจะมาพูดถึงว่าการที่เราจะต้องเริ่มทำจริงๆอ่ะเราต้องทำยังไง เราต้องงัดความรู้นะครับตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่ชั้นป สี่ มาใช้เฮ้ยมันเกี่ยวกันยังไงวะความรู้ในชั้นป สี่ ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันก็คือการเขียนเรียงความนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราจะสื่อสารให้คนดูรับรู้ด้วยภาพและก็ตัวหนังสือของเราคือให้ให้มันเห็นเรื่องชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลักการกำหนดเนื้อเรื่องจะมีหลักๆก็ใคร ทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่ แล้วก็จบยังไงขึ้นต้นเรื่องกลางเรื่องแล้วก็จบเรื่องบทสรุปนั่นแหละคำนำเนื้อเรื่องบทสรุปเป็นไง เหมือนไหมเหมือนตอนเรียนป สี่ ไหมเหมือนกันเลยนะครับแต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่นักเขียนหลายๆคนน่ะไม่อยากจะเจอนั่นก็คือเราอ่ะอยากจะวาดรูปแต่เราอ่ะไม่อยากจะที่จะแบบเขียนเรื่องเข้าใจปะคือเรา ครั้งแรกที่เราเริ่มที่จะเขียนการ์ตูนอ่ะมันแบบ ไอเดียของเราแบบมันกระฉูดแล้วก็มันแบบพรั่งพรูอยู่ในหัวมากว่าแบบว่าเรื่องเราต้องออกมาเป็นแบบนี้พระเอกต้องมีแบบนี้พลังเป็นแบบนี้ต้องไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบภูเขาไฟที่แบบโอ้โหมันกำลังปะทุ ขึ้นมาแบบโอ้โห อลังการมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทำไมพอเขียนเขียนไปแล้วมันกลายเป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ จนกลายเป็นแบบนี้ และเราก็จะมีข้ออ้างว่าโอ้ยเรื่องมันตันคิดเรื่องไม่ออกไปไม่เป็นแล้วยังไปยังไงต่อเรื่องจะจบยังไง <laughs> อันนี้ก็คือเรารีบเขียนเรื่องของเราก็คือแบบตอนนั้นเรามีไอเดียแล้วก็เรารีบเขียนเขียนไปจน จนไฟมันหมดแล้วอ่ะหรือว่าไอเดียของเราณตอนนั้นอ่ะมันหมดไปแล้วใช่ไหมครับมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมนึกไม่ออกแล้วไปต่อไม่ได้เออคนก็เริ่มติดตามแล้วมีคนมาอ่านการ์ตูนเรานะเฮ้ยมีคนรอนะอะไรเงี้ยแต่ทำยังไงอ่ะเราคิดไม่ออกแล้วบางทีเราก็เอาตัวละครที่ไหนมาก็ไม่รู้ซึ่งโผล่มาแบบไร้เหตุผลมากมันเป็นใครวะอยู่ดีโผล่มาในเรื่องเป็นแบบเนี้ยทำแบบนี้อ่ะช่วงแรกๆอาจจะได้คนดูอาจจะมีการหวือหวาว่าเฮ้ยไอตัวละครนี้มาจากไหนวะอยากรู้สงสัยอ่ะเราก็อาจจะไปต่อได้แต่คุณเข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่ตัวที่เราแบบวางแผนหรือว่ากำหนดมาให้มันเป็นตัวเนี้ยซึ่งเข้ามาในเหตุการณ์เนี้ยหรือสถานการณ์เนี้ยแล้วมันจะดำเนินไปต่อไปยังไงบางคนก็มันจะกลายกลายเป็นว่านู่น ออกไปทะเลไปไกลไปไกล ลอยทะเลไปเลย แล้วก็กลับมาไม่ได้ นี่แหละครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ พอคุณนึกการ์ตูนออกมาได้เรื่องนึงแล้วอยากจะเขียนเนี่ย ผมแนะนำว่าก่อนที่จะวาดให้ไป เอาสมุดโน้ตหรือ iPad หรือแท็บเล็ตหรืออะไรก็ได้ นะครับ เอามาจดก่อนว่าเราอยากจะให้การ์ตูนของเราเป็นแบบนี้ เนื้อเรื่องเราเป็นแบบนี้ นะครับ ใคร พระเอกเป็นใคร มาจากไหน ทำอะไร อยู่ที่ไหน นะครับ เขียนไว้ก่อน เอาที่แบบมันอยู่ในหัวของเราอ่ะ พอเขียนไปก็ นึก character ไปด้วยนะครับ แล้วก็วาด วาดไปเลยนะครับ วาด character ออกมา พระเอกหน้าแบบนี้ มีพลังแบบนี้ใส่ไปเลยในไอเดียของคุณใส่ไปให้เต็มที่ ตัวละครหลักมีกี่ตัว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั้นก็คือ การกำหนดยุคสมัยให้กับตัวละคร อันนี้ผมเห็นหลายคนมากว่าการออกแบบ character หรือการจับตัวละครตัวหนึ่งไปอยู่ในยุคสมัยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย บางคนน่ะมันสเปะสปะมาก การคุมธีม character คุมธีม เรื่อง แล้วก็ยุคสมัยที่เรา จะนำเสนอคนดูนะครับ เราต้องคำนึงถึงเสื้อผ้าตัวละครด้วยว่าเฮ้ยตัวละครเราต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหน ซึ่งมันบ่งบอกถึงยุคสมัยยุคนั้นได้ อืม background ของประดับในตัว มันบ่งบอกหมดเลย อันนี้ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ที่ทำให้คนอ่านอินไปกับเรื่องของเราว่า เรื่องของเราอ่ะ มันอยู่ในยุคสมัยนั้น ณ ตอนนั้นอะไรเงี้ย เราต้องทำให้เขาเชื่อด้วยว่าตัวละครของเราอยู่ในเวลานั้นนะครับ พอคุณกำหนดธีมเรื่องได้แล้ว กำหนดตัวละครได้แล้ว ต่อไปกำหนดตอนครับ กำหนดตอนว่าเริ่มต้นยังไง แล้วจบยังไง อย่าเอายาวมาก ยิ่งยาวมาก คุณก็ยิ่งออกทะเลมาก เอาเรื่องแรกของคุณเนี่ยให้จบก่อน สิบ ตอน สิบห้า ตอน อ่ะ เต็มที่เลย ไม่ให้เกินเนี่ย พอเขียนหัวข้อหลักๆ ไว้จนครบ สิบ ตอน จนจบบริบูรณ์แล้ว แล้วก็ให้เรากลับมาอ่านตั้งแต่เริ่มต้นที่เรามีไอเดียจนถึงตอนสุดท้ายที่เราเขียนนะครับ ว่าเรื่องราวโดยรวมทั้งหมดที่เราอยากจะเขียนนะครับ เราต้องการอะไร ทำความเข้าใจกับการ์ตูนที่เราจะเขียน เสร็จแล้วพอคุณกลับมาอ่านแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เริ่มเขียนสตอรี่บอร์ด อ่า เรามาถึงอีกประเด็นที่น่าสนใจละ นั่นก็คือการเขียนสตอรี่บอร์ด การเขียนสตอรี่บอร์ดนั่นก็คือภาพในหัวของเรานั่นแหละ ว่าหนึ่งตอนเนี่ยเราจะเขียนออกมาเป็นยังไง ฉากแรก แล้วก็จบตอนเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นการกำหนดทิศทางของการ์ตูนของเราเหมือนดูตัวอย่างของผม ที่ผมเขียนสตอรี่บอร์ดมาเรื่องนี้ นะครับ ก็มันจะประมาณนี้ พอเขียนสตอรี่บอร์ดคร่าวๆ รวมๆเสร็จหมดแล้ว แล้วเราค่อยไปเขียนจริง อันนั้นแหละถึงจะเป็นแบบอะไรนะเขาเรียกความคิดที่เราแบบตกตะกอนมาแล้ว กลั่นกรองมาแล้วว่า เออ การ์ตูนของเรามันมันจะเป็นแบบนี้นะ แนวทางการ์ตูนของเราจะเป็นแบบนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย อืม ไม่รู้ว่าผมลืมพูดหัวข้ออะไรไปอีกหรือเปล่านะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันยาวไปมันก็น่าเบื่อใช่ไหม ผมลืมพูดประเด็นไหนไปก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูแอนิเมะของผมที่ทำด้วยนะครับผม <laughs> เนี่ยก็วันนี้สวัสดีครับ